สวัสดีครับผมวันนี้ผมโค้ชนะครับนักออกแบบตัวเลขนะฮะเรามาแล้วนะครับผมเรามาในกรณีที่ชื่อว่านะฮะเฮ้ยแม่นมากครับดูดวงอยู่บ้านช่วยชาติดีกว่านะครับผมวันนี้เราจะมาผ่าพื้นดวงนะฮะ ของลัคนาราศีเมษนะครับประจำวันที่ห้านะฮะ ประจำวันที่ห้าเมษายนจนถึงวันที่สี่พฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักครอบครัวคนโสดคนไม่โสดเราดูทั้งหมดนะครับผมโอเคนะครับถ้าใครนะครับมาถึงตรงนี้นะรบกวนนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าใครสนใจอยากปรึกษาพื้นฐานพื้นดวงของคุณนะครับ ไลน์มาผมด้านล่างเลยนะไลน์มาเลยนะครับ ไลน์ at sign นะฮะ Royal Number เนี่ยครับเห็นไหมขึ้นมาแบบเนี้ยเนี่ย ไลน์มี at sign ด้วยนะนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าทางด้านเรื่องของอาชีพของคุณในการปรับตัวในช่วงเวลานี้ที่เกิดจากวิกฤตของโควิดนี่ครับว่าพื้นฐานของคุณเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคในลัคนาของราศีเมษจะเป็นแบบไหนนะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณไส้กรอกโฟกเฟสนะครับกิวทูโกครับร้านเนื้อย่าง Delivery ฮะออสเทรินะครับแล้วก็มีเส้นมีแซบนะครับผมยินยังไงก็ตามแต่นะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคมาเลยครับเรามาดูไปพร้อมกันครับสำหรับลัคนาราศีเมษครับ ในพื้นฐานของลัคนาราศีเมษนะฮะในช่วงเวลานี้สิ่งที่ประกอบกันและเกิดขึ้นนะครับสำหรับลัคนาราศีเมษพื้นฐานของลัคนาราศีเมษเนี่ยมันสะท้อนมาเรื่องหนึ่งเลยคือเรื่องที่ว่าอันดับแรกเลยนะอยากให้ทุกคนเห็นนะครับในด้านทางด้านเรื่องของหน้าที่การงาน หน้าที่การงานในช่วงเวลานี้ครับคุณกำลังจะเริ่มมีปัญหาในบางอย่าง คุณกำลังจะเริ่มมีปัญหาบางอย่างคือเรียกว่าได้เงินทองแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับหรือว่ามันจะมีการสูญเสียโอกาสในทางด้านเรื่องของหน้าที่การงานไปบางอย่างเนี่ย เพื่อให้ได้บางอย่างขึ้นมาแทนดังนั้นการเต็มที่หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณโดนถูกลดมาตรฐานบางอย่างลง ซึ่งบอกตามตรงครับมันไม่ใช่แค่ตัวเราเว้ยมันเป็นกันทั้งโลกดังนั้นข้อมูลตรงนี้ในลัคนาราศีเมษคุณอย่าลืมถ้าเกิดการตั้งนะครับการตั้งดวงนะฮะตั้งดวงแบบไทยเนี่ยตั้งแต่ตั้งทักษะเองทุกอย่างทั้งหมดเลยมาทักษะเองก็จะเห็นเลยครับว่าการตั้งกลุ่มดาวไทยดวงไทยเนี่ยทั้งหมดเลยคือมฤตยูมันจะอยู่ในตำแหน่งเนี้ยกันมาค่อนข้างนานแล้วนะครับกว่ามันจะหลุดออกไปจากในในภูมิของลัคนาราศี เมษเนี่ยมันต้องย่อมใช้ระยะเวลาแน่นอนคือในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยถึงจะมีการ clear cut และ clearing ออกไป แต่สำคัญเลยในสิ่งที่เกิดขึ้นของลัคนาราศีเมษนะ ปัญหามันมีอย่างนี้ปัญหามันเลยที่ว่าพอมันสะท้อนกับตัวตนที่ที่เป็นตนุในเรื่องของหน้าที่การงานดังนั้นปัญหามันเลยเกิดเลยว่าทำอะไรก็ตามแต่มันไม่พรวดพลาดฟังไว้นะมันไม่ได้พรวดพลาด มันจะย่อมมีในเรื่องของปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้มันแบบแบ่งรับแบ่งสู้กับอันนึงเลยคือจะต้องเสียผลประโยชน์บางอย่างเพื่อให้ได้บางอย่างคืนมาหรือเก็บไว้ หน้าที่การงานของคุณมันออกไปมันหลุดได้ไม่เต็มที่ มันไม่ได้หมายถึงว่าจะมีความร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเลยยิ่งเลยเลยเลยแบบเวลาเนี้ยนะฮะในลัคนาราศีเมษและเดือนนี้ด้วย ไม่มีทางร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แย่แน่นอนผมบอกเลยแย่แน่นอน ใครปรับตัวไม่ได้เตรียมตัวตายได้เลยใครปรับตัวไม่ได้เตรียมตัวตายได้เลยแย่แน่นอน ทีนี้ทีนี้เมื่อแต่ก่อนจะต้องปรับตัวอันดับแรกเลยปรับตัวยังไงหนึ่งเลยครับอย่าคิดโลภ สองตั้งสติให้ดีแล้วมาดูในเรื่องการเงินกันต่อ การเงินของคุณเนี่ยเป็นแบบไหนบอกตามตรงครับภาระหนี้สินมันเริ่มมาใครใช้เงินแห่งอนาคตจะย่อมลำบากแต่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 ใจเย็นๆเงินอนาคตลำบากจริงครับ แต่มันจะมีโอกาสที่จะได้รายได้จากเรียกว่าการตกเบิกในซัมติงอะไรก็ไม่รู้มันจะเข้ามาช่วยเหลือ ได้ทันในช่วงเวลานั้นทันที ซึ่งมันหมายถึงว่าแล้วมันพึงพอใจหรือมันเยียวยาได้ไหมในช่วงเวลานี้ พอได้แบบกระท่อนกระแท่นแต่รายจ่ายก็รออยู่แล้วฟังนะรายจ่ายก็รออยู่แล้ว ดังนั้นผมบอกตามตรงเลยว่า ทุกคนในช่วงเวลานี้วิกฤตก็จริงมันก็ย่อมมีโอกาสอยู่คุณหาโอกาสนั้นให้เจอที่จะทำให้คุณเกิดรายได้ ฟังนะครับถ้าคุณใช้ชีวิตประจำวันแบบทั่วไปเหมือนตอนปกติ เตรียมตัวตายได้เลย เตรียมตัวแย่ได้เลยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการปรับตัวครับแล้วต้องตั้งสติดีการตั้งสติของผมคือแน่นอนครับคือการทำสมาธิ ผมเชื่อเรื่องนี้เลยคือการทำสมาธิ คุณจะได้รับโอกาสดีๆอย่าลืมนะครับไปดูช่องผมพระคาถาเงินล้านสวดยังไงให้ได้เงินภายในสามสิบหกชั่วโมง คุณไปดูได้เลยฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับยินดีเลยครับนะฮะแล้วไปดูนะครับคอนเทนต์นั้นคนดูเป็นล้านนะฮะอันนั้นนะ ต่อมาครับในเรื่องของสุขภาพ บอกตามตรงครับตอนช่วงนี้วิกฤตทำให้คุณกลายพันธุ์ ในเรื่องของสุขภาพเลยสุขภาพในสิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือมันมันเกิดวิกฤตนะทำให้คุณแบบคุณกลายพันธุ์แต่สุดท้ายแล้วคุณจะเอาชนะมันได้ ถ้าคุณมีสติแล้วระมัดระวังมากพอ มีสตินะครับและระวัดระมัดระวังมากพอยังไงก็ตามแต่รอดอยู่แล้ว ผมเชื่อว่ายังไงก็ตามแต่รอด ดังนั้น ถ้าเกิดคุณออกจะออกนอกบ้านคุณไม่ปกคุณไม่ป้องกันอะไรเลยคุณเสี่ยงอยู่แล้วอันนั้นคือเป็นแบบเป็นสิ่งที่คนแบบไม่มีสติเขาทำกันถูกป่ะแต่ถ้าเกิดคุณมีสติคือคุณต้องป้องกันแบบไหน อย่ามักง่าย แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ อยู่ในการป้องกันรับรองครับ คุณอยู่รอดเพราะพื้นฐานของคุณสุขภาพแข็งแรงนะ ผมยืนยันคือคุณสุขภาพแข็งแรงนะมีเรื่องเดียวคือขอให้กินอิ่มและนอนหลับ ยังไงก็ตามแต่คุณรอดอยู่แล้วครับ ต่อมานะครับในเรื่องของความรักและครอบครัวนะครับผม บอกตามตรงฮะมีเกณฑ์ของการเกิดปัญหาสูง เกิดจากการทะเลาะเบาะแว้งการเกิดจากความเครียดเกิดโดยพื้นฐานตามทั้งหมดเลยนะไม่ได้เกิดจากใครครับเกิดจากตัวคุณอย่างเดียวเลยในลัคนาราศีเมษ คิดไปเองแพนิคไปเอง ตื่นตกใจไปเองชอบฟังข่าวลือ ชอบวุ่นวาย พื้นฐานแบบนี้ของลัคนาราศีเมษนั่งไปหมดเลยนะ แล้วมันทำลายตัวนี้ทั้งหมดเลยผมไม่ว่าอะไรผมเข้าใจเพราะลัคนาราศีเมษแม่งโดนมฤตยูเนี่ยกุมมาแล้วไปห้าปีให้เหลือเท่าไหร่เหลือสองปีพื้นฐานเนี่ยระเนระนาดเลยไม่สะท้อนการงานก็ไปสะท้อนเรื่องครอบครัวไม่สะท้อนครอบครัวก็ไปสะท้อนสุขภาพมันชิ่งกันอยู่แบบนี้ครับในพื้นฐาน ฟังไว้ให้ดีแล้วมีสตินะครับผม ยืนยันครับผมบอกตรงสไตล์ผมไม่ได้ดูดวงแบบชาวบ้านเขา เพราะผมพูดอะไรก็ตามแต่มันคือแฟกต์มันคือความจริงดังนั้นเราเอาความจริงมาพูดกันจะพูดให้สวยหรูโอ้ยเป็นแบบนั้นแบบนี้ครับเออลัคนาโยกแบบนั้นผมไม่พูด ผมพูดไม่ได้อ่ะพูดผมพูดตรงผมพูดไม่ได้ ถ้าให้ผมไปพูดแบบนั้นผมบอกตรงเราอยู่ในพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ เราจะพูดแบบมนุษย์ให้มนุษย์ฟัง ดังนั้นถ้าคุณเป็นมนุษย์แล้วคุณมีปัญญาจงฟังแบบนี้ นะครับเออ ต่อมาครับในพื้นฐานนะฮะของลัคนาราศี เมษนะฮะในพื้นฐานของครอบเมื่อกี้บอกครอบครัวไปแล้วนะพื้นฐานที่เจอแบบนี้นะทีนี้เอาคนโสด คนโสดบอกอะไรตามตรงเลยครับจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจอคนที่ให้คำแนะนำคุณในชีวิตอะได้ดี พาคุณทำให้คุณมีสติเขาบอกให้คุณทำอะไรคุณจัดการบอกให้คุณระวังอะไรคุณเชื่อเขาคุณจะอยู่รอดปลอดภัยและสำคัญเลยนะคนเนี้ย แทบจะเรียกว่าถ้าเกิดมีแฟนของคนที่อายุต่างกันและมีอายุมากกว่าเยอะๆเลยนะ บอกตามตรงคนนี้มาแรงครับและใช่เลย นะครับผมทีนี้คนที่ ไม่โสดแต่ยังไม่อยู่กินด้วยกัน ให้เรียนรู้กันไปก่อนแล้วเว้นระยะห่างกันไว้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของเดือนนี้คือช่วงเวลาของการได้เรียนรู้กันเลย เรียนรู้กันแบบเต็มๆให้รู้เลยว่าถ้าฉันลำบากเธอจะแก้ปัญหายังไง หรือเธอจะช่วยเหลือกันยังไงฉันช่วยเหลือเธอยังไงเธอช่วยเหลือฉันยังไง อยู่ดูแลกันในช่วงลำบากเห็นผลลัพธ์อย่างแน่นอนว่ามันเอาตัวรอดกันยังไง เข้าใจใช่ไหมมันเอาตัวรอดกันยังไงมันสามารถจัดการได้ครับ ถ้าใครนะครับชอบการดูดวงสไตล์นี้นะครับผมผมรบกวนนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเปลี่ยนแล้วรวยด้วยนะครับผมที่สำคัญใครอยากปรึกษาพื้นฐานและพื้นดวงคุณไลน์มาผมนะฮะทางด้านล่างเลยเนี่ย ไลน์ at sign royal number นะครับ ไลน์ at sign royal number มาได้เลยวันนี้ขอบคุณนะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับไส้กรอกเยอรมันโฟกเฟสนะครับ กิวทูโกนะครับผมกิวทูโกไปดูใน Facebook นี้ได้เลยนะร้านเนื้อย่างส่งตลอดนะครับและสำคัญเลยครับออตเทรินะฮะ ร้านสะดวกซักยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ มีเส้นมีแซบครับก๋วยเตี๋ยวตำลึงพระรามสองครับมี Delivery ด้วยทั้งหมดเลยมี Delivery นะครับ ยังไงก็ตามแต่นะฮะไปได้เลยครับนะฮะสนับสนุนการช่วยเหลือกันครับช่วยเหลือกันนะครับผมระดับ เอส เอ็ม อี ช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ